เห็นบ่ค่ะ
รถผู้จัดรถยังกับรถยังกับผู้จัดการ
รถเต่าน้อยค่ะมันตัดหญ้า
เต่าน้อยผู้จัดการโอ้น่ะเราสิมาหาระวังเราสิมากินเจ้าเด้นั่นยายป้อมระวังมันจะมากินเจ้าเด้นั่น
อันเอิ้นมากก็บ่อยากมาพี่น้องโอ้ยจะมันบ่อยากแฮง
มึงดูเราถอยมึงถอยมึงเราถอยพี่น้องเจ้าก็เห็นว่ารถไถน้อยเขาใช้เขาเอารีโมทเฮ็ดเอาน้อยๆนึงเอามันก็ไถได้หลายอยู่ได้หลายยายคนนึงหาข่อยมาก็ไถได้หั่นตั้งว่าหลายแล้วเนาะ
คนไทยก็ซีเรียสอะ
โอ้ยโอ้ย <laughs> เขาเช้าสิเฮ็ดให้มันสั่นๆลงอ่ะนะรถน้อยรถน้อยเพิ่นถอยไปถอยมา
แต่ว่าคันตัดหญ้าแบบว่ามันบ่สูงขึ้น
มันคันน้อยแล้วผู้ใดสิเข้าไปนั่งได้ล่ะหั่นคันว่าแม่นนั่นใส่รีโมทอันใส่รีโมทนั่นล่ะคันแม่นนั่นใส่รถเข้าไปบ่ได้แล้วตุ๊กตาน้อยครับ
บ่หญ้ามันสูงโพดหญ้าคันหญ้าบ่สูงมันสิตัดสวยนะ
มันจะสูงกว่านะมันก็สูงกว่าอัน
เห็นบ่ล่ะ
เห็นรถที่เหยียบเจ้า รถที่เหยียบเจ้าย้ายมันถอยมาแล้วคันน้อยๆนี่พี่น้องแต่มันข่อยว่าขยายคันน้อยๆนึงเห็นว่าข่อยว่าขยายคันน้อยๆนึงตัดหญ้าค่ะน่าคือไอ้อะน่ารักเด้อรถคันน้อยๆรถตัดหญ้า
一样啊，很可爱哈。
คือไอ้บ่ยายไผ่เจ้าเลย
小小的，这小朋友在吃
เจ้าจีจ้องมาเจ้าจีพัดมันคือว่าไปแล้ววันนี้คันน้อยๆนี่ล่ะ <laughs> เออบางนั้นรถถ่วมหญ้าเนาะเมื่อวานเขาดันนกหลายหลายวันอันนี้วันปัดอันนี้
มันก็บ่ดีคือมือแล้วแต่ว่า
มันบ่เขาก็เห็นทดลองกันล่ะทดลองสงสัยของงานเขาสิทดลอง รถงามรถงามพี่น้อง
รถตัดหญ้าโรงงานดิฉันค่ะ
โรงงานเขาแต่เขาเฮ็ดทดลองหนึ่งใดคือมันเป็นใจตะหักแต่สนุกแต่ว่าสูงก็สูงใหญ่นะไปละนะของใส่เข้าเอียของเฮ็ดล่ะ
เห็นบ่พี่น้อง
<laughs>
มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะมันก็ไม่
มันแล่นไปแล่นมาเด้รถคันใหญ่พี่น้องซ้ำเตานี่ล่ะ
มันตัดหญ้า
รถโรงงานก็เจ้าเฮ็ดทดลองหรือจังใดเขาเจ้า
อันนี้
เอ้าแต่ว่าเขาก็ตัดได้หลายที่หลายใหญ่พุ่นน่ะ
หญ้ามันสูงสูง
พุ่นน่ะเขาก็ตัดขึ้นหลายที่ล่ะ
เด้
เออดอกไม้ก็งามงามพี่น้อง
นี่ยายใช่
ไปดอกไม้งามเนาะ
ที่โรงงาน
บ่ไปใส่เอารถหน่อยให้กันรถหน่อยรถถอยไปถอยมาอยู่ไหนเนี่ย <laughs> กินหญ้าบ่ได้เต่าน้อยกินหญ้าเหมือนเขาเห็นเนาะ
เต้าหน่อยเต้าหน่อย
เออแต่ย่างยังว่าเบิ่งเลยเนาะ <laughs> อันนี้มันไปแล้วมันกินหญ้า
ใส่รีโมท
เออเขาใส่รีโมทเนาะมันไปแล้ว ไปเฮ็ดไข่ บ่แม่น ข่อยถ่ายเอารถก่อน เพราะว่าข่อยขยายอยู่นะ รถมันคันน้อย รถต้องขยาย รถคันน้อยเขาบอกพี่น้อง ขนาดขยายยังส่ำนี้เลยเนี่ย รถตัดหญ้าพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเขานะ อยู่โรงงานเขาเฮ็ดตั้งแต่อยากหัวพี่น้อง ไปไปยาย พอแล้ว เฮาไปเฮ็ดงานเฮา เขาสิว่าให้
อย่าว่าหัวบ่ว่า บ่ได้ว่า มีแต่ผู้หัวเราะยิ้มกัน เขาก็ดีใจ
เบิ่งดู เบิ่งดู เอ้า อย่าเว้าแม่ล่ะ คนดอกคลิปอยู่แหม
อันละ มันลงคลิปแล้วมันดีนะ
ป่านนี้อันนั้นแหละ คันลงคลิปแล้วสิด่ากันโลด
ด่าแล้วเนาะ เออ
อัน เบิ่งดู เอาล้อแล้วก็แต่อยากหัว แล้วก็ยังล้อรถไถนี่แหม
ลงคลิปด่ากันก็มันดี
ถ้าเฮ็ดก็ยังล้อรถไถ เอา จะแม่นคืออันนั้นเนาะ
ด่าจังได๋เว้า
ดอกไม้งามๆ พี่น้อง โอ้ย ลมพัดสะบัดสะบาย ลมมาไวๆ งามๆ <laughs> เขาจะให้เขาถ่ายบ่ล่ะยาย <laughs> เอาคือไอ้เหรอ งามๆ งาม ไปไว้ได้ไปล่ะ เขาถ่ายดอกไม้แม่งามงาม งามบ่ มาไปพาไปถ่าย งามบ่ เอ้ย ดอกไม้งามงาม ลมมันพัดเนาะ รถน้อย รถน้อยตัดหญ้าพี่น้อง น้อยน้อยน้อยเลยเป็นตาฮัก ข่อยก็เลยมาฮักลาวซั่นดอก คันนั้น คันนั้น ซุนั้นมันอันไป พุ่นน่ะ ลมมางามงาม สะบัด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  แต่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งดอกไม้ มาเบิ่งดอกไม้กับรถน้อยเขาจอดแล้วเขาไป ไปไปไป พอละ เพราะว่าคันลมบ่มามันก็บ่งาม ถ้าลมมามันก็งาม อะไรเนี่ย ฉันถ่ายติดภาพตัวนี้มา ตัวอะไรเนี่ย ก็เป็นลูกใครเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย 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 เขาถ่ายติดภาพอะไรเนี่ย เขาถ่ายติดภาพนี้มาเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ฮะ ตัวอะไรเนี่ย ตามันมิ่งกิ้งเนี่ย ไอ้ตัวเงิน ตัวเงินตามันมิ่งกิ้ง ถึงดอนดับตาปี เขาถ่ายติดภาพนี้มา ตัวอะไรเนี่ย เขาถ่ายติดภาพนี้มา ไม่รู้ภาพอะไรเนี่ย ฮะ ใครเห็นเหมือนฉันไหม ฉันถ่ายภาพติดภาพอันนี้มาเนี่ย เป็นยังไงเนี่ย ลูกใครเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย มีใครเห็นเหมือนฉันไหม ฉันติดดู ฉันถ่ายติดตัวอะไรมาเนี่ย ฉันถ่ายติดตัวอะไรมาเนี่ย ไอ้เนี่ยแอบอยู่เนี่ย ฮะ ลูกเต้าเหล่าใคร มีใครรู้จักไหม ฮะ ฮะ ตัวอะไรเนี่ย อยู่ในโพรง ลูกแมวเป่าหรือเปล่าเนี่ย ลูกใครวะเนี่ย นางงอน มองทำไม ไม่รักหรือมองทำไม มองทำไม ไม่รักหรือมองทำไม มองอะไร มองแล้วมองทำไม มองทำไม รักฉันไหมนะ มองทำไม ผักโอติยางามงามพี่น้อง ผักโอติยา มีแต่ยอดบุงมก โอ้ย ต้มอร่อย อร่อย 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 มันมีแต่ยอดงามๆ มีแต่ยอดงามๆ โอติยา โอติยา ผัก ผักจ้า ผักปลอดสาร สดจากสวน ผักกาดหิน เคยกินกันบ่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักหุ่งกับผักกาดหินนั่นแหละ ตั้งแต่น้อยข้อยบ่มักกิน เขาว่าผักกาดหินมันแซ่บ ข้อยเฒ่ามาข้อยค่อยกินเด้พี่น้อง แต่กี้ข้อยบ่กิน มาเด้อพี่น้อง มากินผักกาดหิน ผู้ใดบ่เคยได้กิน มากินผักกาดหินกับตำบักหุ่ง ผักกาดหินเมืองไต้หวันเขาเอิ้นอาซาบี <laughs> อาซาบี มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักหุ่งกับอาซาบี เอา บ่แม่น พูดผิด พูดผิด มาเด้อพี่น้อง มากินผักกาดหิน กินกับตำบักหุ่ง หรือว่าส้มตำกับตำผักกาดหิน มาเด้อพี่น้อง มากินผักกาดหิน ผู้ใดบ่เคยเห็นผักกาดหิน หิน นี่ นี่ นี่ผักกาดหินอยู่ไต้หวันเด้อจ้า เขาเอิ้นอาซาบีว่าซั่นพี่น้อง ใหญ่แล้วค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินต้มผักส้มตำบักส้มกับผักกาดหิน